5.2 อาหารการกิน รสชาติแห่งทะเลและเครื่องเทศใต้ วัฒนธรรมอาหารบนเกาะลันตาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของอาหารทะเลสดใหม่ อาหารใต้รสจัดจ้านและอาหารนานาชาติ อาหารทะเลที่ศาลาดาน ร้านอาหารบนโป๊ไม้ที่ศาลาดานเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลสดใหม่ที่สุด คุณสามารถเลือกซื้อกุ้ง หอย ปู ปลาที่เพิ่งจับได้ และให้ร้านปรุงในสไตล์ไทยรสจัดจ้าน รสชาติแห่งลันตาโอทาว ที่นี่มีร้านอาหารวิวสวยที่เน้นอาหารทะเลและอาหารไทยสูตรดั้งเดิม พร้อมวิวทิวทัศน์ของหมู่เกาะบริวาร อาหารนานาชาติ เกาะลันตามีร้านอาหารนานาชาติคุณภาพดีหลายแห่ง ตั้งแต่อาหารอิตาเลียน อาหารกรีก ไปจนถึงร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่เน้นอาหารมังสวิรัติ เพราะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลงรักที่นี่มานานแล้วค่ะ
6. ข้อควรทราบและการเดินทาง ก่อนจบเรามาดูข้อควรทราบสำหรับการเดินทางไปเกาะลันตาหน่อยนะคะ 1. ฤดูการท่องเที่ยว High Season พฤศจิกายนถึงเมษายน เป็นช่วงที่อากาศดี ทะเลสงบ น้ำใส และเปิดให้บริการทัวร์ดำน้ำทุกแห่งค่ะ 2. ฤดูฝน Green Season พฤษภาคมถึงตุลาคม เป็นช่วงที่เกาะเงียบสงบ ค่าที่พักถูกลง แต่บางเกาะ เช่นเกาะ 5 เกาะรอก อาจปิดไม่ให้เข้าชม เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติค่ะ 3. การเดินทางไปยังเกาะลันตา เกาะลันตาเข้าถึงง่ายกว่าเกาะอื่นๆ ค่ะ คุณสามารถเดินทางทางบก จากกระบี่ไปยังท่าเรือบ้านหัวหิน และขึ้นเรือเฟอร์รี่รถยนต์ ข้ามไปยังเกาะลันตาน้อย จากนั้นก็ขับรถข้ามสะพานเชื่อมต่อ ระหว่างเกาะลันตาน้อย และเกาะลันตาใหญ่ได้เลยค่ะ หรือเดินทางทางเรือด้วยสปีดโบ๊ทหรือเฟอร์รี่ จากท่าเรือคลองจิหลาดในกระบี่ หรือจากเกาะพีพีภูเก็ต และตรังในช่วงฤดูท่องเที่ยว ไปยังท่าเรือสลาด่าน การเดินทางบนเกาะ การเช่ามอเตอร์ไซค์เป็นวิธีที่นิยมที่สุด และให้ความอิสระในการสำรวจเกาะมากที่สุดค่ะ แต่อย่าลืมขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ เพราะถนนบางช่วงมีความลาดชัน ส่วนรถสามล้อเครื่องตุ๊กตุ๊กก็มีให้บริการทั่วไปค่ะ แต่ควรตกลงราคาให้เรียบร้อยก่อนใช้บริการค่ะ บทสรุป เกาะลันตาคือเกาะที่ถ่ายทอดนิยามของความสมดุลได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ มันคือความสมดุลระหว่างการพัฒนาที่รองรับการท่องเที่ยวระดับโลก กับความตั้งใจอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม เสน่ห์ที่แท้จริงของเกาะลันตาไม่ได้อยู่แค่เพียงความงามทางกายภาพของหาดทรายขาวและโลกใต้ทะเลเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่บรรยากาศที่เรียบง่าย ผู้คนที่เป็นมิตร และความรู้สึกของบ้านที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอย่างอบอุ่นค่ะ